สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่694นะครับ694นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ694นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่ามีมวลสารครับนี่ครับตามในเนื้อพระนะครับ ด้านข้างมองเห็นเลยนะครับเป็นเม็ดๆก้อนๆนะครับ ด้านข้างมีรอยเนื้อหลุดมีรอยพรุนนะครับนี่ครับ นี่นะครับสมเด็จเก่านะครับ หมายเลข1นะครับ ต่อไปหมายเลข2นะครับ เป็นสมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับหมายเลข2นะครับ หมายเลข3นะครับเป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันครับนี่ครับ องค์นี้มีคล้ายๆรอยเคลือบนะครับ หมายเลข3นะครับสมเด็จเก่านะครับ หมายเลข4นะครับเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับหมายเลข4นะครับ ปี32นะครับวัดสแกนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อนวะนะครับไม่ตัดปีนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ วัดเขาอ้อนะครับ ปี49นะครับเนี่ย หลวงปู่ทวดวัดเขาอ้อนะครับปี49นะครับเนื้อนวะนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตนะครับ เนื้อนวะนะครับนี่นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับหมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็น พระวัดนกนะครับอ่างทองนะครับ เป็นพระกุเนื้อผงนะครับวัดนกนะครับ เป็นหมายเลข8นะครับเป็น พระชัยนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ด้านล่างมีอุดผงเก่านะครับ หมายเลข9นะครับเป็น ศิวลีนะครับ ศิวลีนะครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับหมายเลข9นะครับเป็นพระเนื้อดินเผานะครับ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อฝาบาทนะครับ มีรอยจานนะครับหลวงพ่อกวยเนื้อฝาบาทนะครับ มีรอยจานนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นเหรียญสมเด็จโฆษาจารย์เจริญนะครับหูเชื่อมนะครับ 24 ขวานะครับ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อจงนะครับปี2500นะครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อจงนะครับเหรียญปากเป็ดนะครับปี2500นะครับเนี่ย เหรียญเก่านะครับ หมายเลข13นะครับเป็นพระชัยล้มลุกนะครับ ท่านเจ้ามาวัดสามปื้มนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับอุดกิ่งนะครับ หมายเลข13นะครับพระชัย ท่านเจ้ามานะครับ วัดสามปื้มนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ พ่อทบวัดชนแดนหมายเลข14นะครับ15นะครับเป็นเหรียญเสมาหล่อโบราณนะครับ เสมาหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับหมายเลข15นะครับ 16นะครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขีเม่นนะครับ อุดผงนะครับ นี่16นะครับหลวงพ่อปานขีเม่นอุดผงนะครับ เนื้อดินนะครับ ต่อไปหมายเลข17นะครับเป็น รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อ เดิมนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับเนี่ย อาจจะมีรอยพุนๆนะครับก็มีรอยจานครับเนี่ยครับมีรอยจานครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับ เก่านะครับเนี่ยครับมี คล้ายๆพายเงินนะครับเนี่ยตามผิวพระนะครับ18นะครับ เป็นขุนแผนนะครับหลวงพ่อโหน่งครับวัดคลองมะดันนะครับ หมายเลข18นะครับ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับหมายเลข18นะครับ หมายเลข19นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาเนื้อทองผสมนะครับ19นะครับ20นะครับเป็นขุนแผนนะครับ อาจารย์เปล่งครับบุญยืนนะครับสุรินทร์นะครับนะครับ ขุนแผนอาจารย์เปล่งนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ21นะครับเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับ เหรียญหยดน้ำหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับหมายเลข21นะครับ หมายเลข22นะครับเป็นพระคงเนื้อดินนะครับ เป็นพระคงนะครับเนื้อดินนะครับ คมลึกนะครับพระคงเนื้อดินครับ23นะครับ เป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับ สภาพใช้นะครับ24นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อบุ้ยนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหลังเป็นรูปจักรนะครับ หลวงพ่อบุ้ยวัดมะนาวนะครับ หมายเลข25นะครับเป็น ปกหลวงปู่ทิมนะครับปก8รอบนะครับไม่ตัดปีกนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับไตรมาสปี18นะครับ สภาพสวยคมเลยนะครับ 26นะครับเป็นเต่านะครับหลวงปู่หลิวนะครับปกนี่นะครับ บล็อกขยื่นนะครับ27นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ตาเก่านะครับเนื้อทองผสมนะครับ โลหะเก่าเลยนะครับ28นะครับเป็นสมเด็จหลังศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ29นะครับเป็นพระสันนะครับข้างเม็ดเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ พระสันข้างเม็ดหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ30เป็นแหวกม่านเนื้อดินนะครับ แหวกม่านเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ